โอ้อันนี้แก่แล้วเนาะ
อันนั้นฉันเก็บไปทิ้งเมื่อกี้
ขี้เหร่เทะ
อันนี้ครับ
พึ่งอะไรครับพี่น้อง กินไหมนี่
เยอะเลยครับตรงนี้แต่ไม่รู้ว่าผึ้งอะไร
โอ้โห
แมงกินอยู่นะ
แมงกินอยู่นะแต่คนกินได้ไหม
<laughs> ผึ้งอีหยังนี่เก็บทางนี้ก่อนนี่
เดี๋ยวขอ
<laughs> ก็กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องปองปายนุแม่แซมไซแม่เอาบางประโอนมิตรรักแฟนเห็ดทุกๆท่านครับ
หอยก็กินนะ
<laughs> พบกับพวกเราคสปหเหมือนเดิมครับ
เข้าป่าบ่ายโมงค่ะ
วันนี้ <laughs> ตั้งใจจะมาสำรวจป่าเห็ดครับ ตามชื่อคณะครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ด นั่งดูแผนที่แล้วอยากรู้ว่านั่งดู Google Map แล้วอยากรู้ว่าไอ้ตรงนั้นมันเป็นอะไรก็เลยพากันมาดูครับ
ตรงนี้เน่า
แต่ตอนนี้ก็แวะป่าคะนากันครับ ซอยแรกเลยครับ ก็มาเจอเห็ดเนี่ยครับเห็ด
เห็ดอะไรครับพี่น้อง
ผึ้งข้าวบ่ไม่ใช่ผึ้งอะไรวะ
มันไม่ใช่ดิพึ่งข้าว จะกินได้ไหมน้องนี่
กินได้แหละแมงกิน
แมงกินหอยก็กิน
แต่คนกินได้หรือเปล่าผึ้งอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไปถามผู้รู้อีกทีหนึ่งโอ้นั่นเล็กๆ
ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับ ไงอันไหนอีก โอ้นี่ นี่ครับ
ขึ้นเยอะอยู่นะ
เห็ดเขียวครับดอกกำลังสวยๆเลยครับ ปกติจะขึ้นเป็นหมู่นะครับเห็ดนี้ แต่วันนี้ขึ้นอันเดียว เดี๋ยวหาพวกมันก่อนครับ เห็ดละโงกเหลืองครับตรงนี้สองดอกบานนะครับ <laughs> ธรรมดาของเห็ดบานครับหักง่ายครับ ตรงนี้ครับเห็ดละโงกสองดอกครับ น่าจะต่อมาจากอันบานเมื่อกี้ครับ อยู่ใกล้ๆกันครับ ดูครับกำลังสวยเลยครับ ป่าคะนาครับในวันที่คนไม่ค่อยมีก็พอมีเหลือให้เก็บครับ ดูครับ ทางนู้นด้วยครับ
ก็เดินมาตรงนี้เองสิ
เก็บ
ว้าว สวยงามแท้
นี่เด้อ
ใส่ละโงกเหลืองจะขึ้น ไข่ๆเลยนะฮะ โอ้ อันนี้ บักเอฟ
กำลังสวยๆเลยครับ อุ้ยเต็มตาอยู่เด้อเอาตาน้อยมาวันนี้
เต็ม <laughs> เอาลูกตามาเต็มตาได้ค่ะ โอเค
นู่นบนนั้นอีกอันหนึ่ง
ไหนโอ้มีอยู่ข้างบนด้วย
คิดว่าของปลอมต้องเมื่อกี้เห็น
<laughs>
เอามาดูให้ของจริงนี่ว่า
โอ้เขากินไปแล้วนี่โครงการคนละครึ่งหมดไปครึ่งหนึ่ง
ครับและตอนนี้เราก็ออกมาถึงหน้าเขื่อนกะเลงเวกแล้วครับ และที่ที่เราสงสัยก็คือที่จากดูใน Google Map ก็คือลานหินที่มันอยู่ทางทิศตะวันออกของเขื่อนกะเลงเวกครับแล้วพวกเราก็จะไปทางนั้นครับ ครับและนี่คือจุดที่ผมสงสัย ที่อยากไปดูครับก็คือตรงนี้ครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ ซึ่งมันจะอยู่ทางตะวันออกของ น้ำเขื่อนกะเลงเวกครับคือพวกผมเวลา <laughs> นั่งดูคลิปกันเนี่ย ก็จะสงสัยว่าเฮ้เขาไปตรงไหนกันก็เลยมาดูก็จะชอบมานั่งดูตามไอ้ Google Map ครับ แล้วก็ชอบสังเกต พวกแบบเนี้ยประมาณเนี้ยครับ เพราะว่าที่แบบเนี้ยมักจะมีเห็ดเผาะขึ้นเยอะครับที่เป็นลานลานหินลานทรายอะไรประมาณเนี้ยครับ แต่ตรงเนี้ยสังเกตดูครับเนี่ยผมซูมเข้าไป ซูมดูมัน พวกผมก็จินตนาการกันว่า ถ้ามันเป็นลานหินแล้วมีแอ่งน้ำแบบเนี้ยมันต้องสวยแน่ๆก็เลยอยากไปดูครับ แต่พอไปมันก็ไม่ใช่ลานหินครับมันเป็นที่ที่เขาขุดเอาดินลูกรัง ไปทำถนนนะครับ น่าจะประมาณนั้นเดากันเองนะครับ เนี่ยครับ มีหลายที่มากเลยครับที่สงสัย แต่พวกผมก็จะถ้าว่างๆก็จะพากันไปนะครับ ประมาณอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับ ลานแบบนี้มันมักจะมีเห็ดเผาะขึ้นเยอะครับ ไปทางนู้นก่อนไปดูลานหินนั่นก่อนที่เราสงสัยอ่ะ มันเชื่อมกับท้ายเขื่อนฝั่งนู้นปะ
มันเชื่อมต่อกัน
ไม่ที่เราไปฝั่งนี้ ลานหินนั้นมันเชื่อมต่อท้ายเขื่อนนี้ไอ้มันน่าจะอยู่ตรงแถวๆเนี้ย เราจะเลี้ยวถูกหรือเปล่าไม่รู้
โอ้ตรงนั้นใช่ไหม
เอออะไรขึ้นหรือเปล่าวะ มีวัวด้วยเคยเอามาเลี้ยง มันก็ไม่ได้ไกลหมู่บ้านเนาะ แถวนี้
ไป
ขับผ่านเขื่อนกระเลงเวกมาแล้วครับ ก็ ไปทางไหนไม่รู้ครับ <laughs> ใน Google Map มันจะมีทางเหมือนกับ เลี้ยวนี่เออไปทางนี้ดีกว่า
ค่อนข้างไปทางนี้
ใช่ใช่ ก็ไปดูกันครับว่าจะไปถึงไหน ไม่ใช่ลงเขื่อนวันนี้ ไปดูครับว่าเราจะเจอลานหินใน Google Map หรือเปล่าครับ นี่เหมือนจะเจออยู่นะอ้าวเขามาหาเห็ดด้วยนะเนี่ยเห็นไหม โอ้นั่นเขาหาเห็ดเผาะด้วยนั่นน่ะ นั่นไงโอ้ดูเขาได้เห็ดเยอะอยู่ครับ นั่นเขาได้เห็ดเผาะด้วย เขาหาเห็ดเผาะ
นี่ละมั่งลานหินตรงนี้
เออนั่นแหละน่าจะเป็นอันนี้แหละเอาขึ้นมา มันน่าจะมีที่ขี่ไปอีก น่าเขากำลังหาเห็ดอะเห็นไหมมันมีที่ขี่ไปอะ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองครับมันเป็น เหมือนกับอะไรไม่รู้ ยูทูบเบอร์เดี๋ยวได้รถล้มอีก
เห็นไหมจ๊ะ
เห็นไหมจ๊ะ
พอลงดีกว่าจ้ะ
เออ ไปถ่ายให้ด้วยเดินไปก็ถ่ายกลับมาด้วย นู่นเลย
ยังไม่ลงไปปะ
เออเองไปตั้งถ่ายทางนู้น
เดี๋ยวขีดทางขึ้นแล้วค่ะ ทางลงวิบากมาก
น่าจะเป็นลานอย่างเงี้ย
นี่แหละ
มา ไปอีก ไปถามเขาไปถามกัน เย้ เออ มันไม่ใช่ลานหินครับ มันเหมือนที่เขาขุดเอาดินนะครับ แล้วมันมีบ่อน้ำมีอะไร ได้ปะครับ <laughs>
งงเห็ดอะไรคะนี่
ชิงู
โอ้
เห็ดเพาะดอกป่ะ
มันยังไม่ตุ่มบอก
นี่แกไอ้นู่นไปแห้งนะพี่
อ๋อเวียมีนะใบเองแบบ
มันก็เมียนนี่พอแต่เวียมันเรียมนะพี่ก็กอดมุมรู
อ๋อปกติเวียดอก
นี่บางมือปีนาบันตะบันสัตว์นี่
นู้มาไปโจรมาไปข้างคนาคณะบัด
ต้นทางคณะ
อ๋อ
สอน
นี่ภาษานี่กี่โฮไปเนี่ย
ไม่เดียว
เนี่ย
โอ้
นี่อันนี้ สัตว์เลย
โห
โฮบเนาะ
จ้ะ
ที่ห้อง
វាតកូនមួយគ្នាណោះអាពឹងหวานពឹងអុយមួយគ្នាណោះផងនេះហ៎តកូនមួយគ្នានេះទៅអ្នកមក ស៊ី
อ๋อ ครับ
อันนี้เราใจตัวบ้านมันดีกว่าใจตัวไหน
មិនដឹង
หรือเคย บ้านหลังตัว
នេះចែ ទៅគ្នាបាននេះ ចេញទៅនេះបាននេះ
ចុះទៅក្រោយខឿនបានចុះមានផ្លូវចុះទៅบ่ อ๋อ
ចេះតែ
บ้านหลัง
บ่ចុះ
វែល
ตัววิ่ง
อ๋อ
สัตว์ไว้ดอกคลาบ่สักไง
នេះក៏មានតា
តែมันได้ចេះតែទៅ
เตะ เจ็บตัวเป็นเราที่รถเลง
ចង់ ចង់ មើលក្នុង Google Map ក៏ឃើញត្រេះឃើញត្រោះក៏ចង់មកមើលចឹងណា
នេះថាមកមើលផ្សិតបោះវាមិនទៅ
អឺបាទតែปกติវាឃើញដងចេះបាទ
ចា
អូមើលវាស្មកវាច្រើនតែណោះ
ចុះនោះហើយបើសិនតែវាថ្មីនេះវាក៏ទៅតែបានស៊ីហើយ
អូបាទ
មើលចេះនេះ
មើលស្មកវាទុំច្រើនតែ
ភ្លេងมันភ្លេង បើក្នុងស្រុកនេះក្នុងក៏ភ្លេងដែរ
នៅណាន
នៅในอี
នំមើលមើល
មើល
អូតែឆ្ងាយជាងពងយើងទៀត
នៅណាបាទ
ពើរំដួល
អរដូល
เราមួយគ្នា
នៅមើលគឺប្រកួតលឿនផ្លូវមួយគ្នាចុះនៅស្រុកអុយពើរដូល
អូជោគជោគដែរ
ជោកនឿជោកអុយតា
ជោគ
អូបាទវាឆ្ងាយតែគ្នាណោះ
នេះថាមកម៉េចអាគាត់ហៅគេ
มาก็ เจอแล้วครับที่ใน Google ก็ประมาณนี้ครับ มาเจอ พี่สองคนตรงนี้เขาก็มาหาเห็ดเผาะเขาบอกว่าตรงนี้ เป็นแหล่งเห็ดเผาะที่เขามาหาอยู่ประจำครับ แต่ตอนนี้มันแห้งครับ มันก็เลยไม่มีครับ ดูจาก Google Map ก็เหมือนจะเป็นลานหินครับ แต่พอจริง ๆ มันไม่ใช่ครับ มันเป็น เหมือนที่เขามาขุดดินเอาลูกรังเอา อะไรไปทำถนนนะครับ เนี่ยครับคงจะเป็นเห็นที่เราเห็นเป็นน้ำครับ น่าจะเป็นแถวๆเนี้ยครับ น้ำใสน่าเล่นดีนะครับ เห็ดตะไคร้ครับ โอ้โห แก่แล้วครับ ยังได้อยู่ครับ นี่คือบรรยากาศท้ายเขื่อนครับ เขื่อนกระเลงเวกครับ น่ามาตกปลามากเลยครับ นี่ มีคนมาหาปลาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ
มันเพราะอาจารย์
<laughs> นึกว่าใคร มันน่าตกปลามากเลยนะเนี่ย เออ บรรยากาศท้ายเขื่อนครับฝนจะตกแล้วครับ เจอคนพื้นที่ก็คุยกันสนุกสนานเลยครับ สอบถามรายละเอียด
ความพยายามของคน
ทางดีๆมีก็ไม่ไปนะ
โอ้
คิดอะไรวะ
มันลื่น
โดนเกียร์ว่าง น่าเล่นมากเลยครับ ดูครับ ลำธารท้ายเขื่อนครับ ฟ้าครึ้มมืดมาแล้วครับ วันนี้ขี่รถอ้อมเขื่อนครับ เดี๋ยวจะไปออกตรงสำนักงานเขื่อน สำนักงานน่าจะร้างนะไม่มีคนอยู่หรอกมั้ง แต่ถ้าฝนตกน่าจะเข้าไปหลบได้นะ เพราะว่าประตูเปิดไว้หมดเลย
บ้าน
<laughs> แต่มันก็ดูน่ากลัวอยู่นะ พูดถึงฝนตกฝนก็ตกแล้ว นี่ครับสำนักงาน เขาเปิดประตูไว้ด้วย
เปิดไว้ทุกบานเลยค่ะ
โอ้แต่มันดูน่ากลัวมากเลยนะ มันมีผีโบแน่เลยอ่ะ ครับก็กราบขอบพระคุณทุกๆการรับชมทุกๆคอมเมนต์นะครับและฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ พวกเราคสปห.ด้วยครับ